เราอ่ะมีปัญหาเรื่องสิวแล้วทีเนี้ยเราก็เข้าทรีทเมนต์หน้ากดสิวมาเยอะจบไปหนึ่งคอร์สแล้วก็ยังไม่หายทีเนี้ยทางพี่นุ้ยอ่ะก็เริ่มเห็นว่า น้องน่าจะมีปัญหาระบบภายในหรือเปล่าก็เลยให้ไฟเบอร์แม่มดไป3 ซองค่ะทีนี้เราก็เลยแบบเราเป็นคนแบบรักสวยรักงามแล้วเราก็กังวลอยู่แล้วว่าทำไมสิวเราไม่หายอ่ะใจเราก็เริ่มไม่ดีแล้วเราเลยลองเปิดใจ ดื่มไฟเบอร์3 ซองนะที่เขาให้ไปจริงๆหลังจากหมด3 ซองนั้นกลับมาซื้ออีก3 กล่อง
อันนี้คือการหลอกล่อ ไม่จริงๆไม่ใช่นะอันนี้จากใจเลยคืออยากจะให้ไปเพราะว่ามันน่าจะเอ้ยข้างในเราเป็นเขาเป็นอะไรทำไมสิวถึงยังไม่หายว่าด้วยความที่เรารักษาสิวมาค่อนข้างที่เยอะ ทำไมมันยังขึ้นอยู่อะไรเงี้ยคาใจมากเลยให้ไปเลยค่ะ3
ใช่ ใช่
ซองให้ไปฟรีๆเลยนะต้องถามน้อง
ใช่ให้ไปฟรี
3 ซองกลับมาเอา3 กล่อง
แล้ววันนั้นคือยังไงรู้ไหมคะเหตุการณ์คือเราอะขับรถกลับบ้านแล้วพี่เขาไปเคาะกระจกแรงมากแล้วก็ยื่นให้เราก็เลยลองกินดูใช่ซองแรกรู้สึกแล้วว่าเนี่ยทุกอย่างได้ขับออกไปแล้วเราก็สังเกตดูว่าอุจจาระเราเนี่ยมันเป็นสีเข้มแล้วมันก็ออกเยอะมากแล้วก็มีกลิ่นเหม็นทีเนี้ยเราก็กินต่อเนื่องเนาะเพราะเราก็กินทุกวันอย่างเงี้ยก่อนนอนคือ3 ซองมันไม่พอแล้วอะก็ต้องมาเป็น3 กล่อง3 กล่องก็กลายเป็น6 กล่องในวันนี้ซึ่งวันนี้3 กล่องที่อยู่ตรงหน้าคือเราจะเอากลับบ้านและเราอะก็มีแม่ที่ว่ามีอายุระดับหนึ่งแล้วเราก็พร้อมที่จะแนะนำให้แม่ได้ไปดื่มเหมือนกันก็เลยบอกว่าถ้าดื่มดีอะต้องซื้อยกลังแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะถ้าใครที่มีปัญหาระบบภายในนะคะ ไฟเบอร์เลยค่ะไฟเบอร์แม่มดตัวนี้นะคะจะมีสารสกัดจากเบต้ากลูแคนด้วยนะคะเบต้า